ชาวเน็ตต่างชื่นชมการแสดงของญดากับการแสดงฉาก สิบแปด บวกเองทั้งหมด ฟีเวอร์สุนาทีนะคะ ต้องยกให้กับภาพยนตร์สยองขวัญแนวสารคดีอย่างร่างทรงโดย จี ดี เอช ที่กวาดรายได้ถล่มทลายในหลายประเทศทันทีที่เข้าโรงฉาย รวมทั้งในประเทศไทยนะคะ ก็ได้รับเสียงตอบรับยอดเยี่ยมเช่นกัน ทันทีที่เข้าโรงเนี่ยเพียงแค่ ห้า วันนะคะ กวาดรายได้ทั่วประเทศไปแล้วกว่า สี่สิบหก ล้านบาท เรียกได้ว่าปังสุดๆไปเลยจ้า ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ถือว่าแจ้งเกิดให้กับญดา นริลญา กุลมงคลเพชร สาวสวยผู้รับบทเป็นมิ้งตัวแสดงหลักนั่นเอง เรียกได้ว่ารับคำชมถล่มทลายเล่นดีจนขนลุก โดยเฉพาะฉาก สิบแปด บวก ที่ได้รับการพูดถึงอย่างกว้างขวางทำเอาชาวเน็ตนะคะ พากันสงสัยว่าสาวญดาเนี่ยเล่นฉากนี้เองหรือเปล่า พอเล่นได้ถึงพริกถึงขิงสุดๆ สุดท้ายนะคะ ผู้กำกับอย่างโต้งบรรจงเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยเองเลยว่าสาวญดานะคะ เล่นฉาก สิบแปด บวกเองทั้งหมดเลยไม่ได้ใช้ stand-in ใดๆ แถมเพื่อจะทำฉากนี้สมบูรณ์นะคะ สาวญดาเนี่ยต้องลดน้ำหนัก สิบ กิโลภายใน หนึ่ง เดือนให้ได้ ซึ่งเธอก็สามารถทำได้ เธอเผยว่าตอนที่ลดน้ำหนัก สิบ กิโลเนี่ยต้องมีนักโภชนาการคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ถ้ากินไม่ตรงตามเวลาหรือว่าพลาดมื้อไหนไปนะคะ ร่างกายก็จะรวนแล้วก็เกิดอาการคลื่นไส้ไม่สามารถกินอะไรได้เลย เรียกได้ว่าทุ่มเทให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้สุดๆ แต่เอาจริงๆนะคะ ผู้กำกับอย่างโต้งบรรจงเนี่ยเคยบอกไว้ว่าก็ไม่ได้หวังให้ลดได้ถึง สิบ กิโล แค่ลดให้ได้มากที่สุดก็พอแล้ว ซึ่งผู้กำกับอย่างโต้งบรรจงนะคะ เคยเอ่ยปากชมกับญดานะคะ เมื่อเห็นคลิปแคสบทตัวละครมิ้งของญดา ถึงกับเอ่ยปากชมเลยว่าเด็กคนนี้ไปอยู่ไหนมา แสดงดีขนาดนี้ทำไมไม่ดังสักที ปีนี้แหละจะเป็นปีของญดา เดี๋ยวเขาจะปั้นญดาจากเรื่องร่างทรงเอง งานนี้นะคะ ชาวเน็ตออกปากเป็นเสียงเดียวกันเลยว่านอกจากการแสดงที่ยอดเยี่ยมแล้วยังทุ่มเทให้กับหนังขนาดนี้รางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมต้องตกเป็นของน้องแล้วแหละ โดยชาวเน็ตนะคะ ได้คอมเมนต์ชื่นชมสาวญดาอย่างล้นหลามอาทิ ตอนเลือกคนนี้มาแสดงเขาบอกว่าถ้าเป็นนักแสดงจริงๆ จะเล่นไม่อินได้เท่านี้ และคนดูก็จะรู้สึกว่ามันคือการแสดง เลย casting คนที่ไม่ใช่นักแสดงมาเล่นดู คนนี้เขาเล่นดีมาก แต่หนังก็นะ สุดท้ายแบบเอี่ยงวะ ต้องให้น้องจริงๆครับ ไปดูทีแรกคิดว่าหนังผีไม่ได้ศึกษาข้อมูลว่าเป็นหนังแนวถ่ายสารคดี คิดว่าเป็นเรื่องจริง ถ่ายจากสถานที่จริงๆ คือน้องแสดงสมบทบาทมากๆ โหสุดจริง นี่ตอนแรกคิดว่าเขาแต่งเอาหรือเปล่า สุดจัดเลยแสดงเก่งมากด้วย ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา ทุ่มสุดมืออาชีพมาก ที่สุดครับ ว่าที่นักแสดงหญิงยอดเยี่ยมแน่นอน หลายๆคนนะคะอาจจะงงว่าสาวญดาคือใคร ทำไมถึงปังได้ขนาดนี้นะคะ เราจะพาไปทำความรู้จักกับสาวญดากัน สาวญดานะคะ เธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนา สองห้าสี่สาม ปัจจุบันนะคะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น ศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต เรื่องร่างทรงนี้นะคะ ไม่ใช่การแสดงครั้งแรกของเธอ เพราะว่าเธอเนี่ยเคยมีผลงานในวงการบันเทิงมาแล้วหลายตัว อย่างงานในวงการเรื่องแรกของเธอนะคะ คือการแสดงเรื่อง Love Sick The Series รักวุ่นวัยรุ่นแสบซีซั่นสอง จากนั้นนะคะก็มีผลงานในวงการบันเทิงเนี่ยตามมาอีกมากมาย อาทิมิวสิกวิดีโอ โฆษณา ละคร พิธีกร เพลง นอกจากนี้นะคะญดาเนี่ยยังเป็นหนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปเจลาโต้ของโมโนมิวสิกรุ่นแรกอีกด้วย